อื้อหือ มืดมืดมืด ใจเย็นไหมใจเย็น สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ อืม หนาวหนาว อืม หนาวหนาว สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกๆกำลังใจ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีคุณแม่สุนิสานะครับ กินให้อร่อยนะเมจ๋าจะได้พักผ่อน นะครับขอบคุณนะครับ หนาวครับ วันนี้ก็ เป็น คืนแรกที่เมย์มากลับมาจากงานช้าง น่าจะได้แบบพักผ่อนเต็มที่ อาหารการกินควานเขียวเตรียมไว้ อืม เอาละ มีอ้อย ครับ อ้อยซื้อของมาครับ แล้วก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นใบไม้ ที่มีชอบ นะครับ นี่ครับ คือ เอาแบบให้เขาแบบกินเต็มที่ แล้วก็จะได้แบบพักผ่อนแบบ สบายนะครับ สุขในเล่า จะเท่าอยู่บ้านใช่ไหมเมย์ เมย์จ๋า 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 เออสุขในเล่าจะเท่าอยู่บ้าน <laughs> นะ สุขในเล่าจะเท่าอยู่บ้านเนาะเมย์ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ครับกินเต็มที่เลยอ้อยหญ้าก็มี มันจะมี ต้นไม้กิ่งไม้ข้างล่างนี่นี่ เออ ก็ตั้งใจมาหาให้หนูแบบ ให้หนูกินเต็มที่เลยเมย์เอ้ยจะได้พักผ่อนแบบ เต็มที่ครับ อืม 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 อันนี้เป็นข้างล่างนี่เป็นกิ่งไม้นะครับ นี่นะครับเออ เห็นไหม ของหนูของชอบโปรดของหนูแหละ เออ ครับ อืม กลับมาจาก งานช้างเหนื่อยๆเออกินของพวกนี้จะให้มีแรง กินอิ่มแล้วก็พักผ่อนไม่เอ้ย เอาลูกเอา ครับ สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่านนะครับสวัสดี นะครับสวัสดีครับ ส่งเมย์เข้านอน ก่อนที่ควานเกิดจะไป หาครอบครัว นะครับแล้วก็ไปกินข้าวอาบน้ำ จะได้พักผ่อนอีกโอ้ ต่างคนต่างเหนื่อยครับช้างก็เหนื่อย คนดูแลคนเลี้ยงก็เหนื่อยครับแต่ก็คืองานคือหน้าที่ครับ ส่งเมย์จ๋าเข้านอนก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป พักผ่อนนะครับ จุดนี้เป็นจุด ที่พักของเมย์ครับก็จะอบอุ่น ก็จะกินได้เยอะนะครับ แล้วก็จะได้นอนแบบชิลๆเลยนะครับ ไม่มี อืม กินให้อิ่ม กินให้อิ่มนี่เอ้ยอืม อืม อยู่นี่กับอารมณ์ อารมณ์อยู่บ้าน อยู่ที่พักกับอยู่งานช้างเมจะแตกต่างกันนะครับ <laughs> อารมณ์จะแตกต่างกันนะครับ อ่า อย่างนี้ อืม เออ นี่คืออาหารหลักหนูไหม มีต้นกล้วยด้วย มีหญ้า มีอ้อย มีไอ้กิ่งไม้ ต้นไม้ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็ม เอาให้อิ่มอึ๊บอืมนะครับ แซ่บๆ ทานให้อิ่ม ทานให้อร่อย จะได้พักผ่อน เลือกเอา เลือกกินเอา อันนั้นอร่อยก็กินก่อนครับ อืม อยู่งานช้างนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี้ ถ้าจะให้กินแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่กินนะครับ <laughs> กินแต่พอประมาณนะ อันนี้ก็จะไปเล่นนะครับ แต่อยู่นี่ครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะเหลือแค่เศษอาหารที่แบบ มีส่วนน้อยที่แบบเก็บนะครับ ไม่เหมือนอยู่งานช้าง แปลกที่แปลกถิ่น อยู่นี่เขาก็จะกินแบบเต็มที่หน่อยครับ พักผ่อนเต็มที่ เป็นนิสัยของเธอนะครับ เป็นนิสัยของนางนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเขา อืม ผ่านพ้นมาแล้วครับงาน ราบรื่นด้วยดี ก็ดีใจนะครับ ชื่นใจฮะเม เก่งๆเนาะ ผ่านด้วยดี ถึงแม้หนูจะเป็นแบบนี้แต่หนูก็ผ่านมาได้ นะครับ ก็คือหน้าที่ก็คืองาน เก่งๆครับ เมจ๋า เมเอ้ย <laughs> ตอนนี้กำลังอร่อย ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ กินไปลูกเป็น ทำหน้าที่ของหนูสุดยอดแล้ว เต็มที่แล้ว ผ่าน มาแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้า จนถึงวันที่ยี่สิบหก สิบกว่าวันนะครับ สิบกว่าวัน ตุน ทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย หนูไปกินอะไร โอ้ไข่ตุนนี่ อืม เลย เอาให้เต็มที่นะเม นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่สละเวลาเข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชม นะครับ ที่มาส่งเมย์เข้านอนนะครับ พูดคุยทักทายนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ควานเขียวก็จะไป นะครับ ไปอาบน้ำ ทานข้าวกินข้าวกับครอบครัวนะครับ นะครับ ก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับ วันนี้ควานเขียว กลับมาจากงานช้างก็ไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนะครับ เพิ่งเอาข้าวมาตาก แล้วก็ไปหาอาหารให้เมย์ แล้วก็เพิ่งกลับมาครับเนี่ย มาส่งเมย์เข้านอนนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านที่สละเวลาเข้ามาส่งเมย์เข้านอน นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เมย์จ๋า เมย์เอ้ย เมจ้า แม่ ฝันดีครับ เออฝันดีนะครับ ทุกทุกท่านนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เมจ้าสวัสดีลูก เมจ้า เออสวัสดี เมจ้า เต็มที่เลยวันนี้กินให้เต็มที่แล้วก็ค่อยนอนพักผ่อน นะครับบ๊ายบายนะครับแม่ๆทุกๆท่านขอบคุณ นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ